ขอจับอัน
ครับ มีดตัดอ้อยที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยนะครับก็พูดได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ยาวนานในการพัฒนาก็ว่าได้เพราะว่าช่วงแรกๆที่เราพัฒนาเนี่ยมันเริ่มมาจากปัญหาของชาวไร่นะครับซึ่งใน1วันเนี่ยมีดลักษณะหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับเขาใช้เวลาในการลับบ่อยครั้งมากนะครับและก็ที่สำคัญก็คือมีดแต่ละเล่มเนี่ยคุณสมบัติที่มันเกิดขึ้นในเรื่องค่าความแข็งน้ำหนักอะไรเงี้ยแตกต่างกันเยอะเลยแม้กระทั่งเป็นผู้ผลิตรายเดียวกันนะครับวัสดุเป็นนำเข้าจากประเทศอังกฤษ
อันนี้คือ
มีดที่เรา develop ขึ้น
ใช้อะไร
ใช้เหล็ก High Carbon Steel นะครับซึ่งเหล็กทั่วไปท้องตลาดใช้เหล็กแผ่นธรรมดา
มันก็จะเป็นสนิม
มันค่าความแข็งมันจะต่างกัน นะครับแต่เหล็กตัวนี้ค่าความแข็งจะแข็งกว่า
เพราะเห็นบอกว่ามีดีไซน์สำหรับผู้หญิงอะไรโดยเฉพาะป่ะคะ
สิ่งที่มันบอกว่าเหมาะสำหรับผู้หญิงไม่ผู้หญิงคือน้ำหนักของมีดนะครับถ้าน้ำหนักมีดเกิดอย่างที่ผมบอกถ้าเกินค่า เกิน400กรัม นะครับเขาจะบอกได้เลยว่ามีดตัวนี้เนี่ยหนักผู้หญิงใช้งานลำบาก นะครับเพราะฉะนั้นค่าความแข็งของมีดจะต้องต่ำกว่านี้ ค่าน้ำหนักของมีดจะต้องต่ำกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นค่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยหามาเราเสียมีดไปเกือบหมื่นเล่มเหมือนกันกว่าจะได้ค่าตัวนี้มาว่า เรามี โรงงานน้ำตาลมิตรผลเนี่ยนะครับกาฬสินธุ์ภูเขียวภูเวียงใช่ไหมครับแล้วก็ด่านช้างเราแจกเลยกว่าจะได้ค่าตรงนี้มาสรุปเป็นค่าตัวเลขน้ำหนักค่าคือปัจจุบันนี้เนี่ย ก็ยังแรงงานตัดอ้อยในประเทศไทยเป็นหลักคือคนตัดนะครับรถตัดมีแค่10 กว่าเปอร์เซ็นต์เอง
อันนี้คือเฉพาะที่ใช้ในโครงการใช่ไหมคะ
มีดที่เห็นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
มีดที่เห็นนี้เราเพิ่ง launch product ออกปีนี้ ซึ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราอยากให้ทั่วประเทศใช้มีดแบบนี้หมด นะครับแต่ปัจจุบันนี้เครือมิตรผลทุกโรงใช้มีดแบบนี้ครับ ครับ
ใช่ค่ะ